ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นางบัวผันได้ลูกสาวชื่อนางอิ่ม มาจากการบนบาน แต่ได้รับคำสาปว่า งูใหญ่จะมารับตัวไปเมื่อเติบโต เมื่อนางอิ่มอายุครบ 16 ปี งูจงอางยักษ์ก็ปรากฏตัว และรับนางอิ่มไปอยู่ด้วยตามสัญญา ชาวบ้านหวาดกลัวและรังเกียจนางอิ่มที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับสัตว์ร้าย จึงขับไล่ครอบครัวของนางให้ไปอยู่ท้ายหมู่บ้านติดป่าลึก นางอิ่มต้องทนใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เคียงข้างงูใหญ่ที่ใครๆก็ขยะแขยง แต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่เคยรู้คือความลับอันน่าอัศจรรย์ ทุกคืนที่แสงจันทร์เต็มดวงสาดส่อง งูใหญ่จะเลื้อยพันกายของนางอิ่ม และแปลเปลี่ยนเป็นเจ้าศิลา ชายหนุ่มรูปงามผู้เป็นโอรสแห่งพญานาคที่ถูกสาปให้เป็นงูในยามกลางวัน พวกเขาทั้งสองรักกันอย่างลึกซึ้งในยามค่ำคืน และนางอิ่มก็ดูแลสามีในร่างงูอย่างดีที่สุดในยามกลางวัน ต่อมาเกิดภัยแล้งใหญ่ในหมู่บ้าน นางอิ่มตัดสินใจขอให้เจ้าศิลาช่วย แม้รู้ว่าการใช้พลังจะทำให้เขาไม่อาจกลับคืนร่างเป็นมนุษย์ได้อีก เจ้าศิลาทำตามคำขอ โดยสละพลังสุดท้าย สร้างน้ำพุใสสะอาดผุดขึ้นกลางหมู่บ้าน ช่วยให้ชาวบ้านรอดพ้นจากความอดอยาก เมื่อชาวบ้านเห็นน้ำพุและทราบถึงความเสียสละของนางอิ่มและงูใหญ่ พวกเขาก็สำนึกผิด และตระหนักถึงความดีงามของนางอิ่ม แม้เจ้าศิลาจะกลับเป็นงูถาวรในทุกช่วงเวลา แต่นางอิ่มก็ยังคงรักและใช้ชีวิตอยู่กับเขาอย่างมีความสุขตลอดไป